สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนางยูก็สำบายดีค่ะ ก่อนอื่นนางยูก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับฟังรับชมช่อง Yuni Isaan in USA เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มามื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับนางยูจ้า นางยูเฮ็ดอ่อมไก่ เฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักหลายหลาย แล้วนางยูก็มีกากหมูเนาะค่ะ มีส้มตำ มีไข่ต้มจ้า ผักกันนี่แหละจ้า ผักนางยูมีผักกะแยง มีมะระ มีผักกะหล่ำ มีกวางตุ้งเนาะค่ะ มีแรดิช แล้วก็มีเขือ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนเลยจ้า นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนเลย มาเด้อ มากินนำกัน นึ่งฮ้อนๆเลยจ้า <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเที่ยงบ่ได้ไปไสจ้ามื้อนี้ บ่ได้ไปไส เฮ็ดงาน นางยูว่าสิเร่งเอางาน ไปส่งเพิ่น เร่งเอาเงินพร้อมล่ะ <laughs> มาเด้อ เบิ่งแหน่ นางยูใส่ผักหลายคัก บ้านเฮาได้หยังกินเนาะจ้า นางยูตำบักหุ่ง บ่ได้ตำหลายเด้จ้า กินผู้เดียว ย้านกินบ่หมด มันก็สิได้เทถิ่มเสียดายเนาะค่ะเนาะ ตำพอกิน มะระขมแซ่บคักจ้า ผักกะแยง เพลงผักกะแยงเขาฮ้องว่าจั่งใด ว่าอิหยังก็ หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงแจ้งลงมาบ่ <laughs> อยู่ก็ร้องบ่เป็น <laughs> ตะแลนเพิ่นกินละจ้า เพิ่นเฮ็ดแซนด์วิชกิน นางยูบ่ได้ยากนำเพิ่นดอก <laughs> แซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินใช้มือนี่ล่ะจ้า นางอยู่เคย <laughs> ผู้เพิ่นเม้นเข้ามาอยู่ว่า คือบ่กินใช้ช้อน ใช้ส้อมเนาะค่ะเนาะ นางอยู่กินมาจั่งซี้แต่ใดแต่ไรล่ะจ้า กินใช้มือล่ะมันจั่งแซ่บ แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้าเนาะ <laughs> เฮ็ดไปโลด อันใดความสุขของเฮา กินอิ่ม นอนหลับก็พอละจ้า ชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอน เฮ็ดให้มีความสุขก็พอแล้ว ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บจ้า ผักเยอะแยะเลยจ้า หิวข้าว เดี๋ยวนางอยู่กินข้าวแล้ว นางอยู่ก็สิไปนั่งเฮ็ดงานต่อจ้า กับมีผู้ <laughs> เพิ่นเม้นเข้ามาว่านางอยู่คือมักมัดแต่ผมตั้งขึ้นใส่หัวแท้ เพิ่นว่าเนาะ นางอยู่เย็บผ้าจ้า มันนั่นรำคาญผม คันนางอยู่มาปล่อยผมจั่งซี้มันรำคาญ นางอยู่ก็เลยมักม้วนขึ้นจั่งซี้ล่ะ อ่อมไก่นางอยู่ใส่ผักชีไปตั้งสามกำเด้จ้า มีผักชี มีกวางตุ้ง มีกะหล่ำ บ้านเฮาจักทุ่มจักยามแล้ว ทางยังอยู่เที่ยง ตี 2 เนาะ บ้านเฮาตี 2 แต่แลงกินข้าวแล้วบ่แม่นขึ้นไปนอนแล้วใส่ผู้จ้า นอนเว็น นอนพักผ่อน แซ่บคักจ้า มาเด้อ คันกินข้าวนี่นางอยู่สิเน้นผักเด้อจ้า สิมักกินผัก สิเน้นผักหลาย เนื้อบ่ปานใด มาเด้อ หมากมะระแซ่บจ้า หอมผักกะแยง แซ่บคักแซ่บแน่จ้า มาเด้อ มากินกับนางยุ ผักมะระ อ๋อ I think you take a nap.
Good afternoon. สวัสดีครับ
นางยุนึกว่าลาวไปนอนพักผ่อน What you call this?
Soup.
No, อ่อมไก่
อ่อมไก่
อือหือ อ่อมไก่ Yeah, you wanna some sticky rice?
No.
<laughs> นางยุนึกว่าแม่นลาวขึ้นไปนอนเว็น <laughs> ตอนแรกเพิ่นมักๆ เด้จ้า อ่อมไก่ แต่ว่ามื้อนี้ลาวกินแซนด์วิชไปแล้ว
See this stick sandwich.
อือหือ You want to taste papaya, hun?
No, I don't like hot. You have to have hot. Right?
แซ่บคักจ้า แซ่บคัก โอ้ย พาพี่น้องมากินข้าวจ้ามื้อนี้ คลิปที่แล้วที่นางยุเว้าถึงน้องเพิ่นเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้นางยุคุยนำน้องเพิ่นอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวนางยุสิมาเว้าความคืบหน้าว่าพ่อใหญ่เพิ่นอาการดีขึ้นไป และเพิ่นสิจัดการเรื่องจั่งใดต่อไปเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแซ่บ กะหล่ำจ้า ว่าสิกินแล้วว่าสิไปนั่งเย็บผ้าหรือสิไปนอนเว็นดอก หนังตายาน กินอิ่มๆ ท้องตึงๆ เนาะจ้ะเนาะ หนังตาก็สิหย่อน <laughs> หรือนางอยู่สิขึ้นไปนอนเว็นซะดอก <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องมากินโดยเฉพาะเลยจ้า นางอยู่หิวข้าว ฟ้าวกิน ฟ้าวอิ่ม ฟ้าวไปเฮ็ดงาน กินบ่เซาซบเซาปาก กินจนหมดแล้วจ้า หมดแล้ว แล้วจ้า อิ่มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวบัดนี้นางอยู่ก็สิไปเฮ็ดงานเย็บผ้า สิไปนั่งเย็บผ้าต่อเนาะค่ะเนาะ อ่อมก็ยัง เดี๋ยวไว้ถ้ากินมื้อแลงจ้า <laughs> จ้า เอาเนาะค่ะเนาะ กะซั้นมื้อนี้คลิปนี้กะส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ